สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป ห้า นะคะในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นั่นเองนะคะ โดยหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นี้เราก็จะมาขึ้นบทใหม่เป็นแบบฝึกหัดที่ สิบสี่ กันแล้วนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องตอบคำถามถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้แบบฝึกหัดที่ สิบสี่ เราจะใช้เป็นหนังสือภาษาพาทีค่ะ ในเรื่องรู้ไว้ได้ประโยชน์นั่นเองนะคะ รู้ไว้ได้ประโยชน์ก็ให้ทุกคนไปอ่านมานะคะ อ่านจบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านไปอ่านก่อนนะคะ เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ข้อไปดูกันที่ข้อแรกกันก่อนเลย ข้อแรกข้อที่หนึ่งนะคะ สมาชิกชมรมจิตอาสาใช่ไหมในเรื่องนะคะ เขามาทำอะไรที่โรงพยาบาล และสิ่งที่ทำนั้นนักเรียนคิดว่าแสดงถึงคุณธรรมในด้านใดนะคะอ่ามาทำอะไรที่โรงพยาบาลเอ่ย แล้วสิ่งที่ทำเนี่ยแสดงถึงคุณธรรมด้านใดนะคะอ่ะอย่างแรกเลย เขามาทำอะไรที่โรงพยาบาลคะ เขามาคอยแนะนำใช่ไหมคะ คอยแนะนำผู้ป่วยค่ะ เออ คอยแนะนำผู้ป่วย มีอะไรอีก พาเข้าห้องตรวจด้วยใช่ไหมคะ พาเข้าห้องตรวจ พาเข้าห้องตรวจ แล้วก็ห้องจ่ายยาด้วยนะคะ นอกจากจะเข้าห้องตรวจแล้วยังมีไปห้องจ่ายยา แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นห้องจ่ายเงินด้วยนะคะอ่ะและห้องจ่ายเงินนะคะ และห้องจ่ายเงิน ทีนี้ถามว่าคิดว่าแสดงถึงคุณธรรมด้านใดใช่ไหมคะ แสดงถึงคุณธรรมด้านใดอ่ะคุณธรรมใช่ไหมเป็นการแสดงถึงค่ะ เป็นการแสดงถึงคุณธรรมที่เขาทำเนี่ยก็คือเราต้องดูว่าเขาทำอะไรไปบ้าง เขาเป็นการคอยช่วยเหลือสังคมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือแสดงถึงการมีอะไร มีจิตอาสานะคะ มีจิตอาสา นอกจากนั้นเขายังนับได้ว่าเป็นคนที่เสียสละอีกด้วยนะคะ เสียสละ รวมไปถึงสุดท้ายค่ะ ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาเนี่ยเขาทำแบบนี้ไป เพราะเขาเป็นคนมีอะไร การมีน้ำใจค่ะ เป็นคนที่มีน้ำใจนั่นเอง โอเคไหมโอเคนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ต่อมาลงมาดูข้อที่สอง นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ที่เดือนตั้งชื่อน้องว่าตะวัน บอกเหตุผลและหากนักเรียนมีน้องจะตั้งชื่อว่าอะไร บอกเหตุผลด้วยนะคะอ่ะไปต่อมาที่ข้อแรกนะคะ เห็นด้วยไหมที่เดือนอ่ะเขาตั้งชื่อน้องเขาว่าตะวันนะคะ แล้วก็บอกเหตุผลว่าเห็นด้วยเพราะอะไร ไม่เห็นด้วยเพราะอะไร และถ้าสมมุติเป็นน้องตัวเองเนี่ยจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ เราก็อาจจะตอบไปนะคะว่าเห็นด้วยใช่ไหมเพราะอะไร เพราะว่าชื่อของน้องที่ชื่อว่าตะวันเนี่ยเป็นชื่อที่มีความหมายดีใช่ไหมคะ แล้วก็มีความคล้ายคลึงกับชื่อของเดือนอีกด้วยนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าถ้ามีน้องจะตั้งชื่อว่าอะไร เราก็อาจจะตอบไปว่าจะตั้งชื่อน้องว่าศศินนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามีความไพเราะและมีความหมายว่าพระจันทร์เหมือนชื่อของเดือนนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมาเปิดมาหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะหนึ่งร้อยสิบหกปุ๊บตรงนี้เขาถามว่าพ่อต้องเตรียมหลักฐานอะไรและดำเนินการในเรื่องใดบ้างในการแจ้งเกิดให้น้องของเดือนนะคะ ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างใช่ไหมอ่ะหลักฐานที่ต้องใช้ในการแจ้งเกิดให้น้องของเดือนนะคะ ก็จะมีเป็นบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ หรือว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือบัตรประจำตัวนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ของใครของพ่อนั่นเองนะคะ ก็คือพ่อเป็นคนไปแจ้งเกิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นของพ่อนะคะ มีอะไรอีก มีสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องนำมาในการแจ้งเกิดนะคะ ก็คือจะเป็นหนังสือรับรองการเกิดจากโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ หนังสือนะคะ หนังสือรับรองการเกิดนะคะ หนังสือรับรองการเกิดจากไหน จากโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลจะเป็นคนออกให้นั่นเองนะคะ จากโรงพยาบาลเนาะ เรียบร้อยนะคะอ่ะต่อมาเขาถามว่าอีกกี่ปีนักเรียนจึงจะทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ และนักเรียนคิดว่าในบัตรนั้นควรมีรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อีกกี่ปีจึงจะทำบัตรประชาชนได้ใช่ไหม และนักเรียนคิดว่าในบัตรใบนั้นควรมีรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้าง จริงๆแล้วนะคะก็คือเราทำได้ตั้งแต่เจ็ดปีเลยเนาะ แล้วทีนี้ก็คือถ้าจะทำอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรออายุสิบห้าใช่ไหมที่เราจะเปลี่ยนคำนำหน้าใช่ไหมคะ จากเด็กชายเด็กหญิงมาเป็นนายแล้วก็นางสาวนะคะ ตอนนี้รออายุประมาณเท่าไหร่กันอยู่ปห้าใช่ไหมก็จะประมาณสิบหรือสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ก็อีกประมาณห้าถึงสี่ปี สี่ถึงห้าปีนั่นเองนะคะ อีกประมาณ สี่ถึงห้าปีใช่ไหมเราถึงจะทำบัตรประชาชนได้ แต่ตอนนี้หลายคนก็มีแล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเขาก็ให้เริ่มทำมาตั้งแต่เจ็ดปีแล้วนะคะอ่ะแล้วรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรประชาชนถามว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนบัตรประชาชนก็จะต้องมีเลขประจำตัวประชาชนค่ะ เออ เลขประจำตัว ประชาชนใช่ไหมเลขประจำตัวประชาชน แล้วก็อันต่อมาที่จะมีนะคะก็คือจะเป็นชื่อนะคะชื่อแล้วก็นามสกุลใช่ไหมชื่อสกุลทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษมีอะไรอีกก็จะมีเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะวันเดือนปีเกิดอย่างนี้ก็มีนะคะอยู่ข้างล่างนั่นเอง วันเดือนปีที่เราเกิดแล้วก็มีอะไรอีกจะเป็นวันออกบัตรนะคะวันออกบัตรแล้วก็วันหมดอายุนะคะวันที่ออกบัตรแล้วก็วันหมดอายุ ก็คือเขาจะมีบอกถ้าบัตรประชาชนหมดอายุเราก็ต้องไปถ่ายใหม่ด้วยนั่นเองนะคะวันหมดอายุแล้วก็ที่อยู่นะคะที่อยู่ก็จะเป็นตามทะเบียนบ้านของเรานะคะที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเลยนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคอันนี้ก็คือรายละเอียดที่จะมีอยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะสุดท้ายข้อที่ห้านักเรียนได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการอ่านเรื่องนี้ใช่ไหมนักเรียนได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการอ่านเรื่องนี้เรื่องแรกที่เรารู้ก็คือได้รับรู้นะคะก็คือว่าเมื่อเด็กนะคะเมื่อเด็กเกิดใหม่ใช่ไหมเมื่อเด็กเกิดใหม่นะคะต้องทำอะไร ต้องแจ้งเกิดค่ะ ต้องแจ้งเกิดภายในกี่วันภายใน สิบห้าวันนั่นเองนะคะภายในสิบห้าวันที่เกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกเนาะรวมไปถึงอีกเรื่องนึงที่เราได้รู้ก็คือเอกสารใช่ไหมคะคำตอบในข้อสามนั่นแหละก็คือจะเป็นเรื่องเอกสารนะคะที่ใช้ ในการแจ้งเกิดนะคะเอกสารที่ใช้ในการ แจ้ง เกิดและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นเรื่องที่เราได้รู้ก็เป็นเอกสารเหมือนกันค่ะเอกสารที่ใช้นะคะเอกสารที่ใช้ในการย้ายที่อยู่ค่ะในการ ย้าย ที่อยู่ เนาะในการย้ายที่อยู่นะคะแล้วก็ในการทำบัตรประชาชนด้วยนั่นเองนะคะ ในการย้ายที่อยู่แล้วก็ในการทำบัตร ประชาชน นะคะอันนี้คือเรื่องที่เราได้ประโยชน์ใช่ไหมจากเรื่องนี้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มีห้าข้อเพียงเท่านี้นะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ในข้อต่อๆไปใน อี พี ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย